ครับสวัสดีครับช่วงนี้อยู่ในช่องอาจารย์บัง Channel ครับพบกับผมอาจารย์บังนะครับวันนี้เราจะมาเสนอเมนูนะฮะ ต้มเนื้อวัวนะฮะเมนูในวงเล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยใส่อะไรบ้างอันนี้ก็น้ำเดือดแล้วเนาะ นี่เลย ข่าแล้วก็ตะไคร้ก็ ใบมะกรูดครับ
พดกลางหนุ่มก็
ใส่ลงไปและผักชีใส่แม่งเลยนะครับ
Okay.
ใบนี่ใส่ไปเลยใบมะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เดือดก่อนนะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่งเนาะให้เขาออกก่อน แล้วก็จะมีพริกไม่ ตำเลยนะครับ
โชว์ก่อนโชว์ก่อน
พริกนะแล้วก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปครับ ไว้สักพักเนาะ โอเคครับนะ
Okay.
โอเคครับช่วงนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับเราก็ใส่เนื้องัวลงไปเลยเนื้อวัว
เขาดูด้วย
ลงไปเลยนี่นะฮะเนื้อวัวสดๆซื้อมาจากตลาดเมื่อวาน ครับนี่นะฮะเนื้อวัวเราได้แล้วเนาะน้ำก็เดือดแล้วใส่ลงไปเลยครับ ปาบโอ เคเต็มหม้อเลยนะครับ
จวด
ครับแล้วก็
คารุน
ขาลนไปนิดนึงเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ให้เนื้อสุกสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
Okay.
ครับเนื้อวัวก็นานแล้วนะครับก็จะมีกลิ่นสักหน่อยก็ต้อง สูตรพิเศษนะครับใส่แนวดับคาวหน่อยมา ใส่ปากเลย
อ้าวเนยของเขาไม่ได้ใช้หม้อแล้วจัด
มันไม่ได้คาวที่หม้อ
A few moments later.
เอาชิมดูชิมดูชิมดู หายคาวยัง
เริ่มได้แล้ว ก็ แนวดับคาวก็ใส่ไปแล้วเหลือรอเครื่องปรุงนะครับ ก็น่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวผมจะปรุงเลยเนาะ แบบแรกนี่ อายิโนโมโตะ ใส่ลงไป นี่นะครับ อายิโนโมโตะบอกว่ารสดี ก็ใส่ลงไปนะครับ ก็ เอาน้ำ ซอสดีกว่า ซอสก่อนใส่คิ้วให้ ใส่ลงไปเนาะ ซอสก็ใส่ลงไป อาจารย์บังจะชอบมากเลยเนี่ย ซอสตัวนี้เนี่ยอะไรวะเนี่ยซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปอย่าเยอะมาก สูตรอาจารย์บังซีอิ๊วขาวกับ ซอสหอยเนี่ยขาดไม่ได้นะต้องใส่ด้วยซอสหอย เยอะๆหน่อยชอบ ครับต่อไปนะครับแล้วก็นี่ผงนัวขาดไม่ได้เนี่ย นะครับตัวการเลย ใส่ลงไป ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายแล้วก็ใส่กันหลายๆนะครับ คนนะครับ แล้วก็ อย่าให้ช้านะครับนี่อย่าช้า เครื่องหอมนะครับ
ใส่ผักเลยอาจารย์
นี่ต้นหอมผักชีนะฮะ ชีใบเลื่อยใส่ลงไปเลยนะครับ ลายหน้า โรยหน้านะครับ ก็นี่โหระพาแพงมากช่วงนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป นี่นะครับโหระพาใส่ลงไปเลย เอาตกแล้ว นี่นะครับโหระพาใส่ลงไป แค่นี้พอแล้วคนรอสักพักนะครับ ก็ รอสักพักให้สุกนะครับแล้วก็ลองมาชิมกันดู ครับผม ครับผมลืมใส่ตัวสำคัญไปเนี่ยเพิ่งไปติดตามมานะฮะดีน้องพรนะฮะ ก็ใส่ลงไปเลยนะตวงหน่อยนะครับ นะใส่ไป 3 4 5 6 7 8 9 10นะฮะน้องเขาจัดมากเนี่ย เราจะไม่ใส่เยอะ ไม่พอเราก็เติม หม้อใหญ่เกินไปไว้เติมอีกว่ะ นี่ไม่ต้องนับแล้ว อร่อยมากนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันดูนะครับ หลังจากที่เราทิ้งไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยน้ำก็ยังไม่แห้งเลยเดี๋ยวเรามาชิมกันดู
เป็นไงเป็นไงครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
น้องพรทำไมน้องไม่มาลูก ไปอีกนะครับ ผมว่าขาดเค็มไปหน่อยหนึ่งเนาะ นี่เลยน้ำหมักบูดู
นี่น้องอะไร
น้องทิพย์นะครับ ใส่ลงไป
บ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
บรรยากาศโต้ลมหนาวครับ
บ้านๆโอ๊ย ทำพอแต่กินแล้ว
บรรยากาศโต้ลมหนาวครับ
ไม่ได้ทำขึ้นภัตตาคารครับบ้านนอกเราก็กินอย่างนี้แหละ โอ้ ได้แล้วอ่ะมาถ้วยมาเลย
Okay.
ตักไปตั้งนานเหนื่อยแล้ว นี่นะ เน้นๆครับทำกินเองไม่ได้ให้ใครกินเราก็ พิเศษพิเศษกันหน่อย ใส่น้ำเข้าไปเยอะๆเอาไว้ซดเนาะโอ้ย
เป็นไรอาจารย์
น้ำกระเด็นใส่มือ เอาอาจารย์มารองหน่อย
วางเลยวางเลย
เดี๋ยวใส่น้ำอีก เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ชำโชว์เลย ต้มเนื้องัว
ทำหน้าดิ้นๆหน่อย
กับแกล้มโอเปอร์เซงควันเข้าตาอาจารย์บังแพ้ควันเนาะ
มันละเมอปีเปิ้น 4 ปีที่แล้ว
กับแกล้มเนื้อวัวนะครับ สูตรอาจารย์บัง นะครับ ก็ กินได้แล้ว ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่ผิดพลาดนะฮะคลิปต่อไปของอาจารย์บังนะครับ สุดท้ายอาจารย์บังก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ